สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเยี่ยมสวน เอ่อกันไหนค่อยคุยกันครับ <laughs> พอดีแต่ของสวนคอยสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ
อ่า เราเดี๋ยวเขาเข้าสวนไปเยี่ยมสวนสวยๆเอ่อ เจ้าของชื่ออะไรเนาะครับ เจ้าของชื่อ
แม่ประหยัดจ้ะ
ชื่อแม่ประยัดชื่อเล่นชื่อ
ค่ะ ชื่อนาแต๋ว
จ้าชื่อนายแต๋วนะครับเอ่อบ้านเป็นคนบ้าน
จ้ะ บ้านบัวชุมชนบัวสามจ้ะ
บ้านบัวตอนนี้ ชุมชนบัวสามตอนนี้เราอยู่กันไหนครับ
จ้ะ
ตอนนี้เราอยู่กันไหน
ไปอยู่สวนสวนในชุมชนบัวสามเลยจ้ะ
บอันนี้อยู่อันนี้อันนี้นอกเขตยัง
ทาง ทาง
อันนี้เลยเรา
อันนี้อยู่ในเขต
ยังอยู่ในบัวสามอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ จ้ะยังไม่ถึงนอกเขต
อ๋อเราอยู่บัวสามวิธีการเรามาจากโนนสูงขามขามทางรถไฟมาในขามทางรถไฟตรงนี้ครับ ทางรถไฟตรงนี้มา มาทัก เออเลยเกษตรยัง
เลยเลย
เลยไอ้ไอ้ศูนย์เนื้อเยื่อเนาะ
ศูนย์จ้ะ
ศูนย์เนื้อเยื่อก็อยู่อยู่ทางขวามือครับ
ใจเนื้อเยื่อ จ้ะ
แล้วก็ทางนี้ก็จะไปขามสะแกแสง
จ้ะ
ขามสะแกแสงก็อยู่นี่ดูรั้วนี่ครับเนี่ยมีต้นอะไรต้นอะไร
โอเคค่ะ
ต้นแค่อยู่หน้าบ้านครับนี่ก็เป็นรั้วแบบ ปูนปูนเปื่อยๆแล้วก็ประตูสีฟ้าแล้วนี่เรามาเยี่ยมก็สวนได้ข่าวว่าสวนนี่ปลอดสารสารพิษ
จ้ะ
อ่าโอเคครับตามมาเลยครับ <laughs> สดๆแล้วสวนปลูกอะไรเด้งครับเอาดูเรื่อยๆครับมีอะไรเด้ง
มีชะ
ปกติปกติ
ชะอม
ปลูกชะอมเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็
เสาวรส
ปกติอันนี้จะ
แก้วมังกรจ้ะ
ตอนนี้ก็คล้ายๆลื้อแล้วก็จะค่อยปลูกใหม่ใช่ไหม
จ้ะ ที่จะปลูกเสาวรสแทน
สวนนี่สั่งมานานยังจะ
ก็
ตัวไปอยู่ข้างหน้ากันเลยสวนสั่งมานานยังกี่ปีแล้ว
อันนี้ผมมาก็ประมาณสิบปีเลยจ้ะก็ทำมาเรื่อยๆจ้ะ
สิบปี โอ้อันนี้ที่จังไรเนี่ย
อันนี้ประมาณหกไร่
อ่ะอันถึงรั้วถึงต้นมะพร้าวไหม
จ้ะเดี๋ยวต้น
ตัวยาวไปนู่นเลยเนี่ย
นู้นยาวไป
โอ้รั้วทางสีฟ้าอ๋อแสงในสวนเนี่ยมีมะพร้าวเนาะ
มีมะพร้าว
อันนี้มะพร้าวอะไรครับมะพร้าวน้ำหอม
แล้วก็มีฝรั่ง
มีฝรั่งเลย เมื่อกี้ก็ไปแวะก็บ้านไปซื้อฝรั่งมาไหนฝรั่งตรงไหนสวนไหนนี่นี่เรื่อยๆใช่ไหม
นู้นอยู่หลัง
โอ้อยู่ข้างหลังอีก
จ้ะ
อันนี้เดี๋ยวดูเรื่อยๆอันนี้ฝรั่งพันธุ์อะไรส่วนใหญ่บ้านเอง
จ้ะ กิมจูจ้ะ
กิมจู มีมะพร้าวเนาะ
จ้ะ
มะม่วงอะไรครับมะม่วงอะไรเอ่ย
มีมะม่วง มะม่วง มะม่วงแรด
มะม่วงแรดโอ้เปรี้ยวดิ
แล้ว
มีหลายอย่างไหม
แล้วก็มะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้วเออชอบมะม่วงแก้วผู้ชอบมะม่วงแก้ว มันแบบ มันสะใจดี
ฝรั่ง
โอ้ฝรั่งเพียบเลยครับเมื่อกี้ผมไปไปซื้อฝรั่งก็มาถุงถุงจักบาทปกติขายกันได้เพียง
ถุงละยี่สิบบาท
ถุงยี่สิบบาทอย่างมาก
ค่ะ
ขนาดนี้ หลายลูก
มันกำลังเริ่มปลูกลำไย
อันนี้ลงลงอะไรครับลำไย
ลำไยจ้ะ
ลำไยพันธุ์อะไรครับ
อะไรอีโด
อีดอกทำไมคิดว่าลำไยบ้านเองปลูกได้
ก็ตอนไปทำงานน่ะเห็นชาวบ้านเขาเขาปลูกเออที่ยังมาออกลูกดกอยากปลูกมากเลย
อ๋อบ้านบ้านคนอื่นนี่
บ้านคนอื่นแต่อยู่ในชุมชนนี่แหละ
อ๋อ อืม
ก็เลยอยากปลูก
เรา ใช้ระบบน้ำยังไงบ้านเอง
ซิงเกิลจ้ะ
สปริงเกอร์อย่างเดียว
จ้ะก็มีไดน้ำขึ้นมา
อ๋อ มีฝรั่งมี
อันนี้ก็มีฝรั่งมีมะพร้าว
มะพร้าวใหญ่ๆก็คือฝรั่งมะพร้าวเนาะ อืม
อันนี้ก็เลี้ยงไก่ด้วย
มีเรื่องไก่เดี๋ยวมาดูไก่ทีหลังเดี๋ยวมาดูไก่
จ้ะ
ดู
ไปดูสวนกัน
ผลหมากรากไม้ครับ
ดูสวนกันนะ
อุ้ยพอดี สวนนาสะอ่อนครับ โอ้วางสปริงเกอร์หมดเลยนี่เนี่ย
จ้ะ
วางสปริงเกอร์หมดเลยครับเนี่ย สวน ที่นี่ บ่อน้ำแล้วใช้จากไหนแล้วครับ
นี่ไง
เดี๋ยว
ดูพาเดินไม่ดู
เนี่ยประหยัดน้ำคุณเลย
มีประหยัดคนกลาง
คง
จ้ะ
คงกลางเม็ด
จ้ะ
ตรงกลางอันนี้เดี๋ยวดูคุยเรื่องฝรั่งนี่ฝรั่งนี่เรา ปลูกจัก จักไหลจักเอ่ย
ก็
เดี๋ยวดูต้นต้นมันงาม
มัน มันก็
ประมาณจักต้น
ประมาณ ถึงร้อยหรือมั้ง
ประมาณร้อยเอ้กิมจูอย่างเดียว
ร้อย จ้ะ
เออเรา เราซื้อกิ่งพันธุ์มาหรือยังไงหรือมาทับต่อตาเอง
ตอน ตอน ตอนที่เองยังไม่มีต้นเองก็ซื้อกิ่งพันธุ์มา
อ๋อ
พอมีต้นปุ๊บแล้วเองก็ตอนเอง
อืม
จ้ะ
เราเราเราดูแลยังไงถึงเฉพาะฝรั่งเนี่ย
ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดปุ๋ยธรรมชาติคือทำเอง
ปุ๋ยประเภทไหน
ปุ๋ยฮอร์โมนคือไข่ไก่แล้ว
ไก่ไก่
ทำผสมน่ะ
ยาคูอะไรเนี่ย
จ้ะ
ที่เหมือนที่ใน YouTube อ่ะเนี่ย
จ้ะ
อ๋อแล้วก็มาผสมแล้วก็ลด
แล้วก็มาฉีด มันจะติดดอกดีแล้วก็ออกลูกดก
โอ้
ดูดอกมันจ้ะ
อืมอัศยะเลยเนาะ
จ้ะ
อันนี้จะจักปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้ก็ ปลูกปีนึงมันก็จะโตขนาดไหนนะ อันนี้เริ่มปลูกนี่
อันนี้เริ่มปลูก
อันนี้ประมาณสองปีแล้วมั้งออกออกมาเรื่อยๆ
สองปี มันแสดงว่าปีนึงก็ออกเลยยัง
ปีนึงออกเลยนี่ต้นเลยปีนึง
ปีนึงก็ออกเลย อืม
อันนี้เริ่มปลูก ที่เอามาแจ้ง
อืม นี่เริ่มปลูก
เดี๋ยวยายจะพาไปดูหลังสวน
โอเค อันนี้ เราอะไรเขียวๆพักอะไรครับ
ใบบัวบก
เอาก็ขายด้วยใช่ไหม
ใช่
คือตอนเย็นน่ะเขาผมก็จะแวะหน้าบ้านว่างๆก็แวะผ่านมาก็จะมีพักที่ไปวางขายมีอะไรดึงหรืออะไรแต่จะมีแต่ละวัน
แล้วแต่จะมีแต่ละ
เช่นก็
เก็บดอกแค่เก็บใบบัวบก
ดอกแกใบบัวบก
ยอดเสาวรสอะไรพวกนี้
เสาบอลด
จ้ะ
ฝรั่งฝรั่งนี่แทบจะทุกวันเลย
ฝรั่งนี่เก็บ
ฝรั่งนี่แทบจะทุกวันนะครับไปซื้อ
อันนี้เริ่มปลูก นี่
อันนี้
อันนี้เพิ่งปลูกนี่เดือนที่แล้ว
อันนี้ตอนเองหรือว่าเรา
อันนี้ตอนเอง
ตอนเองตอนตอนแล้วก็
จ้ะ เดือนที่แล้วนี่
ถึงจะได้พงลง
จ้ะ
เตะ
อันนี้ปลูกได้
อืม
สามสี่เดือนแล้วนี่ออกแล้ว
โอ้ อย่างงามเลย
เห็นไหม
โลจะถามยังไง ดินเนี่ยมันต้องสำคัญไหมในการเตรียมกัน
ก็ก็ดินนาเองนี่
เป็นดินนา
จ้ะ
แล้วก็ไถพรวนก่อนใช่ไหมไถทุกปีบ่อยๆไหมหรือยังไง
อืม ก็ทำแบบนี้ก็ถากยามากค่ะมากบต้นไว้
หรือ มากบเฉยๆ
จ้ะ
แสดงว่าช่วงนี้เราไม่มีไถพื้นที่แล้วใช่ไหม
ไม่มีเลย
อ๋อไถแต่ครั้งแรกครั้งเดียวใช่ไหมที่สั่งอ๋อ
พอถมเสร็จจะปลูกเลย
อันนี้ใบโอ๊กอะ
ใบบัวบก
หน้าเวลาเปิดก็พึ่มพร้อมกันปะ
ไม่เอาทีละอยากอยากลดแปลงไหนล่ะเองก็เอาแปลงนั่นก่อน
ทีละแถว อ๋อคอยดูอ๋อ โอ้ดีครับ
ไปดูสวนฝรั่งทั้งหนึ่งเนาะ
อ่าไปครับอันนี้อันนี้เป็นสวนเหมือนประมาณสวนใหม่ไหม
สวนใหม่
สวนใหม่เนาะ
อันนี้สวนเก่า
อืม ตาขายกิ่งพันหนึ่งไหม
ก็ยังทำไม่เต็มที่ของเจ้าของไง
โอ้เนี่ย
ทำ
จะให้ขยายเต็มที่ก่อนมันเถอะ
จ้ะ
อ๋อ
แต่ตอนใน
เอาเรามาดูนี่ก่อนมาดูกันนี่
อืมบัวป่า
มาดูบ่อปลานี่เดี๋ยวระบบน้ำใช่ไงลองถามระบบน้
ก็นี่ไงมีไดน้ำ
ำมีไดน้ำต่อไฟมาเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ น้ำนี่ ขุดมานานยังตั้งแต่สร้างสวน
อันนี้คุดตั้งแต่สร้างสวนเลยจ้ะ
ประมาณสิบปีที่แล้วอันนี้ปีหกสี่ก็ตั้งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมแล้วน้ำนี่ ขุดแล้วมันเหือดไหมแล้วมันมีตาน้ำหรือรอน้ำฝนอย่างเดียว
มันจะออกเองมัน <laughs> เป็นน้ำจืดจ้ะ
มีตาน้ำเป็นน้ำจืดด้วย
จ้ะไม่มีแห้งไม่แห้งเลย
ไม่มีแห้ง จริงอะ
แรงขนาดไหนก็ไม่แห้ง
ถ้าฝนมานี่เต็มปลอมอะ
เต็มเต็มระดับนี้เลย
เต็มเออเลยเลย
จ้ะ
บะผลผลิตเองเสียหายด้วยวะ
ไม่เสีย
ฮะ
มันก็ไหลลงบ่อของมัน
ไหลลงบ่อ
แป๊บเดียวมันก็แห้ง
อ๋อเนี่ย
จ้ะ
โอ้ดีจัง
มันก็
โอ้ตา
กันเองก็ทำให้มันไหลลงไหลลง
ตาอิจฉา เป็นตาอิจฉา <laughs> แล้วก็แห้งสุดเท่าไหร่
แห้งสุดก็
ปฏิบัติ
ใกล้ๆกบเจมันแห้งแล้ว
แต่ก็พอมีน้ำใช้ตลอดปี
จ้ะ ประมาณประมาณเอว
ยังเอวก็ยังพอมีอยู่แสดงว่ามันน้ำตาน้ำมา
จ้ะ
จากทุกแหล่งมาโอ้เป็นตาอิจฉาแถวๆนี้น้ำเป็นสายน้ำจืดหมด
เดียวกันหมดเลย
เนี่ย
จ้ะ
โอ้ย
รุ่นปลาฝรั่งเก่า
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามไปดู
มา
อันนี้ครับมะขามเทศเขาปลูกกันนะปลูกดึงไหม
ปลูกแกตัดออกหมดมันเก็บไม่ทัน
ไม่ชอบเนี่ยใช่ไหม
มันทำไม่ทันมันแค่ออกแค่อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวตัดทิ้งปลูกมะพร้าว
จะตัดทิ้งไม่เอาเลยเนี่ย ปลูกของเราดีกว่า
จ้ะ
แสดงว่ามะพร้าวได้ผลว่างั้นเนาะ
จ้ะ กำลังออกดอกอยู่
อ๋อ อันนี้พันธุ์อะไรครับ
จ้ะ
พันธุ์อะไรมะพร้าว
ข้าวน้ำหอม
อ๋อน้ำหอม อันนี้ก็ อันนี้พวก พืชผัก อ๋อเป็นตานา เป็นนานาสนุกสนานครับ ไม่ต้องไปไหนได้อยู่ในสวนคุกอยู่เนี่ย
อยู่ในสวน
เนาะโอ้
เมื่อกี้ที่ลูกสาวโทรมาก็หอฝรั่งอยู่แฝงนั่น
อ๋อเดี๋ยวไปดูการห่อฝรั่งการเก็บฝรั่งสักหน่อย เมื่อกี้ผมไปแวะไปซื้อฝรั่งมาถึงนะ อุ้ยเอ่อฝรั่ง ขายได้ตลอดปีตลอดชาติโอ้ชอบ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 
จ้ะเพราะว่ามันออกตลอดนะจัน
อ่าอันนี้ไผ่เองหรือไผ่เขาเนี่ยที่กันนี่ไผ่
ใครที่เข็ดที่กินหนอมันไงที่เอาหนอ
ไผ่ของเราหรือไผ่เขา
ของตาตาขาวนี่
ติดกันไหมติดกัน
ติดกัน
อ๋ออันนี้ไผ่เขาเรียกไผ่
กันนี่แตงของเองนี่แตงของตา
อันนี้ไผ่เขาเรียกไผ่ตรงไม่ใช่เลย
อ๋อ จ้ะ มันออกงอทีเอาไปทำกับเขาอีก
อ๋อ มะพร้าวนี่มีหลายอะไรครับ
เราก็มี มันเกือบร้อย
ข้าวมีเกือบร้อย
จ้ะ
อันนี้ก็สวนข้างๆเนาะ
จ้ะ
นี่สวนข้างๆ
เริ่มออกดอก
อันนี้อะไรนะไอ้สมสารเนี่ย
จุ่มไอ้สายน้ำผึ้ง
นี่โอ
ยังดกเลย
้
ปีนั้นยังดกเลย
สมสายน้ำผึ้งที่เหมือนทางเชียงใหม่ที่ออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม
ลูกเล็กๆที่เขาไปคัน
อ๋อไปข้างน้ำมันเนี่ย
ที่ว่าน้ำเยอะๆ
โอ้และแสดงว่ามันขึ้นดีใช่ไหม น่
ออกลูกดีดี
น่าจะขยายพันธุ์เพิ่มเนาะ ถ้าได้
นี่กำลังคิดอยู่
อืม แล้วตอนมันก็คงขึ้นมั้งเนาะ
ไม่รู้ว่ามันตอนใดเนี่ยอันนี้เอาเม็ดมาปลูก
ได้ได้ อันนี้มันปลูกใช่ไหมไม่ได้ทนนี่มาก
จ้ะ ลองลองปลูกดูไงว่ามันที่เกิดไหมบ้านเอง
อ๋อ อ๋อตกลงเกิด
เกิด
แต่ถ้า
ออกลูกมาดกดก
นี่โอ้เยี่ยมนะครับ ฝรั่งสายน้ำผึ้งเอ้ยสมสายน้ำผึ้ง ฝรั่งสายน้ำผึ้ง มะม่วงมะพร้าว โอเค นี่ไฮไลท์เรื่องอยู่ฝรั่งตัวนี้ขายทุกวันที่
ลองใช้ทุกวัน
ขายทุกวันครับฝรั่งมา
มันก็มีมดลูกเลยยางโลกเลยคนนี้
ต้นขนาดเนี้ย ได้ถึง
มดลูกเลย
ได้สักลูกเนี่ยห้าลูกหกลูก เนี่ย
ได้เยอะอยู่
เนี่ยทุกกิ่งทุกกิ่ง
ประมาณ จ้ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยดินดินอุดมสมบูรณ์น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับสังเกตมาปุ๊บเนี่ยจะเป็นดินนาเราลองมองดูดินนะครับเนี่ยก็จะเป็นดินดำๆนะครับดำๆแล้วก็มีน้ำน้ำขังน้ำจืดด้วยปกติแถวโนนสูงบ้านเองจะดินน้ำเค็ม ดินเค็มเพราะนั้นแต่ว่าตรงนี้สายน้ำมันอีท่าไหนก็ไม่รู้นะเพราะอยู่ข้างล่างใต้ดิน
มันเป็น มันเป็นตาหนามจืด
มันเป็นตาน้ำจืดเรา มันจะไงพูดยากนะเพราะว่าเองก็ไม่รู้ข้างล่างแต่ดินเป็นแบบไหน ยังไม่ได้นักธรณีวิทยาไปสืบอ่าครับไฮไลท์ของเรื่องครับ เดี๋ยวเรามาเจาะเรื่อง ฝรั่งกันชัดๆอีกทีนึงครับคลิปต่อไปครับเชิญครับ